สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญดังนี้ เอ็ม เอ็ม อี เอ ของมาเลเซียรับมอบเรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี หนึ่ง จากบริษัท ที เอช เอช อี กระทรวงมหาดไทยมาเลเซียรับมอบเรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี หนึ่ง ของหน่วยบังคับใช้กฎหมายทางทะเลมาเลเซีย หรือ เอ็ม เอ็ม อี เอ จากบริษัท ที เอช Heavy Engineering Berhad หรือ ที เอช เอช อี ของมาเลเซีย เมื่อ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี หนึ่ง ต่อโดยบริษัท ที เอช เอช อี โดยความช่วยเหลือและถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทดาเมนของเนเธอร์แลนด์ โดยมีเรือตรวจการไกลฝั่งดาเมน หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นแบบ ทั้งนี้เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี หนึ่ง จะใช้เป็นเรือแม่ของ เอ็ม เอ็ม อี เอ สามารถปฏิบัติการในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของมาเลเซีย และมีขีดความสามารถในการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ การค้นหาและช่วยเหลือ เรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนของกองทัพเรือจีน พร้อมทำการทดสอบในทะเลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยน ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามของกองทัพเรือจีน ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์และพร้อมทำการทดสอบในทะเลแล้ว หลังจากผ่านการทดสอบการจอดเรือ และทดสอบระบบปล่อยอากาศยานแบบแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนมีระวางขับน้ำ แปดหมื่น ตัน และเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแบบคาโทบาลำแรกของจีน และใช้ระบบปล่อยอากาศยานแบบแม่เหล็กไฟฟ้า กองทัพเรือรัสเซียประจำการเรือรบหลายลำในห้วงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าในห้วงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพเรือรัสเซียขึ้นระวางประจำการเรือรบหลายลำ เพื่อเสริมขีดความสามารถและเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือรัสเซียที่สำคัญ อาทิ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ Imperator Alexander ที่สาม และเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ คาสโนยาร์ขึ้นระวางประจำการเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดกองเรือแปซิฟิก เรือฟริเกต Admiral Golovko ขึ้นระวางประจำการเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดกองเรือภาคเหนือ และเรือเร็วโจมตีนาโรโฟมินส์ขึ้นระวางประจำการเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดกองเรือบอลติก ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ